สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดวิวนะครับ หรือว่าเป็นการเพิ่มคนดูของคลิปวิดีโอของเรานั่นเองนะครับ ว่ายอดวิวตรงนี้นะครับ เพิ่มยังไงนะครับ ก็มาดูผมได้เลยอย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google ขึ้นไปก่อนแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า smmdollar.com แบบนี้นะครับ แล้ว enter ไปได้เลยนะครับ พอ enter มาปุ๊บนะครับ ชื่อใช้งานรหัสผ่านถ้าใครมีแล้วนะทำการกรอกแล้วก็ลงชื่อใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีมาสมัครใช้งานกัน ชื่อใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ทั้ง 4 อย่างนี้อีเมลมั่วได้ชื่อผู้ใช้มั่วได้นะครับ แต่ก็ต้องทำการจดเอาไว้กันด้วยเนาะเพื่อการเราลืมนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้นะครับ ถ้าใครมีมินิเกมเล่นนะครับ ก็ทำการเล่นมินิเกมตามที่เขาบอกไปเลยทำการสมัครใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงชื่อก็ใช้กันนะ แล้วเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันหมวดหมู่นะครับ มีแพลตฟอร์มมากมายเลย จะเป็นFacebook นะครับ TikTok Instagram หรือว่า IG นะ แล้วก็จะมี YouTube นะครับ Line Telegram นะครับTwitter นะครับ ก็มีแพลตฟอร์มให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยเนาะตรงหมวดหมู่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเพิ่มต่างๆนะ ก็แต่ละแพลตฟอร์มก็จะคล้ายคลึงกันเนาะ ก็หลักๆ ก็จะเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะYouTube ก็จะเป็นเพิ่ม sub เนาะTikTok กับ IG ก็จะเป็นเพิ่ม follow นั่นเองนะครับเนาะก็เรียกต่างกันนะ แต่ก็เหมือนกันเลยนะครับแล้วจะมีหัวข้อต่างๆ เลยให้ทุกคนเลือกเนาะคนดู live stream นะครับ ติดตามแฟนเพจนะรีวิวแฟนเพจอะไรก็มีนะครับ ก็ถ้าใครถูกใจก็ลองมาใช้บริการกันดูนะครับเนาะผมก็จะมาเลือกในหัวข้อเป็น TikTok นะครับ เพิ่มยอดวิวนะครับ แล้วก็ดูตรงบริการบริการทุกคนเลือกเลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนะผมก็จะเป็นบริการตัวนี้แล้วกันนะครับเนาะเจอคำอธิบายนะครับกับคำว่าโนตัวนี้ให้ทุกคนหยุดอ่านกันก่อนนะ พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นี่ครับก็ง่ายๆเลยนะครับเป็นลิงก์โพสต์ของเราผมจะเอาโพสต์นี้นะครับเนาะกดไปนะครับ แล้วกดcopy ลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วกดวางไปได้เลย แล้วเจอหัวข้อจำนวนนะครับ อันนี้คือจำนวนยอดวิวนะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ 100 สูงสุดก็1.4 ล้านนะครับผมก็ปั๊มไป101พอค่าใช้จ่ายขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดส่งไปเลย ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนั่นเองนะครับเนาะในการเพิ่มวิวตัวนี้ ก็ยอดเดิมของเขานะครับ จะเป็น 689 นะครับ ให้ทุกคนจัดจดไว้ด้วยนะครับเนาะตัวนี้นะ ในวันที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกเลขออเดอร์ตัวนี้นะสำคัญ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลยเพียงแค่ก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ไปแล้วจะมีหัวข้อลิงก์มีค่าใช้จ่ายมีบริการนะครับ กับสถานะของระบบก็บอกหมดเลยนะครับเนาะวันที่และเวลาก็มีหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับแค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน QR Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน QR Code นะ เอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอย่างที่ต้นคลิปนะครับทำไปเนาะมันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ และหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ Copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ 3% ตรงนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ SMM Dollar นะครับ ก็หมดแล้ว ขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ แล้วครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ได้ทำการเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ปั๊มไป100เดียวนะครับ ก็ยอดวิวก็เด้งแบบนี้เลยนะครับ ก็ 800 แล้วเนาะ ก็เขามีแถมกันมาบ้างนะครับก็นี่ก็แถมมาอีก100เลยนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับต่อคลิปวิดีโอของเราถ้าใครนะสนใจเพิ่มยอดวิวนะครับ หรือว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามหรือเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับกับลิงก์สมัครก็ลิงก์เดียวกันเลย วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ